วิยาเสิร์ฟ อาครับนุสราให้บอลเร็วอาครับปลื้มจิตเองก็ขึ้นตีได้เยี่ยมมากครับ
อื ม
ก็คราวนี้ถึงคราวที่เราจะต้อง ซื้อบล็อกเขามั่งแล้วครับ เอาเขาให้อยู่แล้วครับ
ทัดดาวจะลงแทนยุพา อืม เราต้องต้องเอาทัดดาวลงไปเพราะว่าทัดดาวเป็นคนที่บล็อกดีแต่โอ้โหดูครับไม่ให้เปลี่ยนอีก
โอ้ โอ้โฮ พลาดค่ะ
ยังไงครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราขอเปลี่ยนตัวซึ่งก็ถูกต้องแล้วค่ะ คือกดแล้ว มันไม่มีเสียงค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ เห็นโค้ชออสให้สัมภาษณ์
แต้มนี้เล่นได้ดีมากๆครับทั้งนุสราและก็ปลื้มจิต เนี่ยคือคือ คุณกิตติพงศ์ต้องการเอาทัดดาวไปเล่นเกม
ไปบล็อก
หน้าเน็ตเพื่อบล็อกการตีบอลของญี่ปุ่นนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟ
คือไม่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรา โอ้โฮ เราจะเสียเปรียบขึ้นมาทันทีค่ะ
ใช่
โอ้โห
เนี่ยค่ะ เทคโนโลยีบางทีก็ทำปัญหา ไม่เป็นไรนะคะ เอากลับมาเล่นใหม่
เสียหายครับเรา ตอนนี้ก็ต้องอยู่ว่าซื้อความผิดพลาด